ทีนี้สลับไปดูความเคลื่อนไหวของรองนายกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะลงพื้นที่ไปต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดมีการออกมาระบุว่าระดมทั้งเจ็ตสกีแล้วก็เรือเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเมื่อวานนี้มีช็อตที่เจ้าตัวก็ถึงขั้นโวยเหมือนกัน
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเข้าไปกับเจ็ตสกีแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดค้างอยู่ภายในนะคะแน่นอนว่าหลายคนชื่นชมว่าโอ้โหลงไปเองเลยแต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วมันใช่หน้าที่ของผู้บัญชาการเหตุการณ์หรือเปล่าอย่างไรก็ตามปรากฏว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวถึงขั้นโวยนะคะบอกว่าทำไมร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถึงเข้าไปได้
อืม อืม
แล้วกู้ภัยหรือว่าคนในพื้นที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือคนได้เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ความคืบหน้ากันนะคะเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ลงพื้นที่ไปผอ.ศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าสนพ.นะคะในฐานะที่นั่งบัญชาการอยู่ก็ระดมทุกหน่วยงานจาก หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจกรมประมงนะคะก็เอาเรือมาด้วยทีมอาสาภาคประชาชนนะคะรวมถึงเจ็ตสกีจากทั่วประเทศลงพื้นที่กันไปที่พื้นที่อำเภอหาดใหญ่ระบุว่าจะมีการไปอพยพคนออกจากพื้นที่น้ำท่วมสูงตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
คือปัดความรับผิดชอบไม่ได้
จนถึง สามทุ่มครึ่งนะคะก็มีการระบุตัวเลขว่าช่วยเหลือได้ประมาณ 500 คนพร้อมทั้งลงพื้นที่ศูนย์พักพิงโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ที่เราคุยกับคุณครูเมื่อสักครู่
กระแสน้ำมันแรงถามว่าเจ็ตสกีเอาอยู่เรือท้องแบนเอาอยู่ ตอนนี้ชาวบ้านติดอยู่มา 200 ต้องเอาออกมาไม่ออกมา
เนื่องจากจุดดังกล่าวเนี่ยไปพบข้อมูลว่าค่อนข้างขาดแคลนทั้งเรื่องของแพทย์ยาสามัญแล้วก็เสื้อผ้าต่างๆอาหารก็ไม่เพียงพอด้วยเนื่องจากผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้มีการสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เร่งจัดหาอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมแล้วก็อาหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ยพอลงพื้นที่แล้วรู้สึกทนไม่ได้
ไม่ใช่ตัวเองอะ
อืม
ต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะใครที่บอกว่าเข้าพื้นที่ไม่ได้ตรงไหนไปไม่ได้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่จริงนะ
อืม
มันเข้าได้ในเมื่อตัวเองเนี่ยยังเข้าไปได้เลยแล้วชาวบ้านทุกคนเขาก็รอคอยความช่วยเหลืออยู่ทำไมถึงทอดทิ้งอันนี้คือคำพูดของรองนายกที่บอกว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐกำลังทอดทิ้งประชาชนเดี๋ยวลองฟังค่ะ
อืม ครับ
คือปัดความรับผิดชอบไม่ได้
เรื่องกระแสน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
กระแสน้ำมันแรงถามว่าเจ็ตสกีเอาอยู่เรือท้องแบนเอาอยู่ ตอนนี้ชาวบ้านติดอยู่มา200ต้องเอาออกมาไม่ออกมานี่ตายหมด
ครับ คือขาดแคลนอาหารไม่มีอาหาร
อาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีมีแต่มาม่าซึ่งเราเมื่อกี้อาหารที่จากมูลที่พึ่งพาเข้าไปเนี่ยไปชุบชีวิตเขามื้อแรก
ท่านครับเป็นไงบ้างพอเข้าไปแล้วแบบชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือ
ร้องขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะทุกคนเนี่ยผมชอบตรงนี้คนเราเวลาลำบากเนี่ยนะลุงเมื่อกี้ทุกคนชี้ไปช่วยลุงก่อนติดอยู่บนหลังคา3 วันแล้ว แล้วลุงอยู่ในกล่องอ่ะกล่องใส่เสื้อผ้า นะครับ เมื่อกี้พอเราเห็นผมส่งสัญญาณแล้วก็เจ็ตสกีเข้าไปเนี่ยแกดีใจ สภาพเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปตำรวจถ่ายไว้นะครับพี่น้องดูว่า นี่คือคนไทยที่ถูกทอดทิ้ง และหน่วยงานราชการบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่จริง ทำไมผมเข้าไม่ได้
ทำไมท่านเข้าไปได้ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ปภ.เข้าไปไม่ได้
เออ อืม
มันปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ถูกต้องเลย
อื
มันเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลนะคะแล้วท่านก็เป็นรองนายกด้วย
ม ครับ คือมันก็เป็น2มุมนะคุณน้องนะมุมหนึ่งคือได้ฟังจากปากรองนายกเนี่ยชาวบ้านเองน่าจะอุ่นใจขึ้นนะว่ารองนายกมาบัญชาการเหตุการณ์เองแล้วยืนยันว่าพื้นที่ที่บอกว่าเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันสามารถเข้าไปได้
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในหน้างานมาตั้งแต่แรกเนี่ย
ค่ะ
เขาฟังแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะเขาจะน้อยใจไหมว่าเขาก็ช่วยเต็มที่แล้วเหมือนกันอะเป็นการตำหนิเขาหรือเปล่าอะ
แล้วนี่คือคำพูดที่เมื่อวานนี้นายกเนี่ยพูดในวันเดียวกันว่าไม่ล่าช้าไม่มีอะไรติดขัดแต่เจ้าตัวพอได้เข้าพื้นที่ไปพร้อมกับเจตสกีไปช่วยคน
อืม ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยออกมาโวยเลยนะคะบอกว่าผมยังเข้าไปได้ทำไมหน่วยงานในพื้นที่ปัดความรับผิดชอบ
อืม โอ้โฮ
โอ้โห
อืม
ทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งนะคะชาวบ้านเนี่ยร่ำไห้บอกว่าตัวเองเนี่ยออกมาแล้วก็ได้พูดคุยกับคนที่ให้การช่วยเหลือแล้วแต่ยังมีพี่น้องอีกจำนวนมากที่ตกค้างอยู่ขอความช่วยเหลืออีกนับร้อยคนนะคะรวมถึงสะท้อนเรื่องของการที่เกิดปัญหาต่างๆด้วยคือบางคนนะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็รอคำสั่งเหมือนกันเนี่ยมันสะท้อนชัดเจนว่าความโกลาหลมันเกิดขึ้นชาวบ้านรอกันเป็นร้อยเจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าเอาเรือเอาเจตสกีมาจอดนิ่งๆไม่ได้รับคำสั่งให้ออกไปช่วยเหลือค่ะ
อืม อืม
ที่เขายังแบบว่ายังรอการช่วยเหลืออยู่อะค่ะ แล้วก็บางทีเรือยางเราเข้าใจว่าน้ำมันเชี่ยวเรือยางมันไปไม่ได้ถูกไหมพี่บางทีคือมันไปเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรคือมันก็รั่วถูกไหม แล้วก็เนี่ยก็คือเรือแล้วดูสงสัยว่าเรือที่จอดอยู่หน้าโลตัส3 ลำอะทำไมเขาถึงจอดไว้ทำไมเขาไม่เอามาใช้
น้ำมันหมดของใคร
ก็ หนูไม่รู้หรอกว่าของใครแต่มันจอดอยู่ตั้งแต่เมื่อวานตอนน้ำมันไม่เยอะอะแต่ตอนนี้คือเรือยังลอยอยู่เลย3 ลำแล้วคือถ้าน้ำมันหมดอ่ะคือหนูว่าราชการเขามีน้ำมันให้ทำไมถึงไม่เอาน้ำมันไปใส่แล้วเอาไปช่วยชาวบ้านดีกว่าไหมให้มันลอยอยู่แบบนั้นนะ
ความรู้สึกของประชาชนที่ประสบภัยเนี่ยก็พลั่งพลูออกมาแบบนี้นะครับส่วนเหตุการณ์น้ำท่วมที่สตูลตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่
ค่ะ
7 แล้วนะครับหรือว่าผ่านมาแล้ว1สัปดาห์ระดับน้ำบางพื้นที่เนี่ยเริ่มลดลงเล็กน้อยเนื่องจากว่าฝนเนี่ยหยุดตกนะครับชาวบ้านก็ยังคงต้องสัญจรด้วยเรือเป็นหลักเริ่มขาดแคลนเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำดื่มโดยพบว่าในช่วงนี้เนี่ยกลับมีคนฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าทั้งไก่ทั้งไข่นะพากันขึ้นราคาอย่างไข่เนี่ยบอกฟองละ5บาทขึ้นเป็นฟองละ10บาท ขึ้นเป็นแผงนะฮะจากแผงละ120กลายเป็นแผงละ180แบบนี้ไก่สดเนี้ยปกติโลละ90บาทก็ขึ้นเป็น120บาทนะฮะส่วนเรือที่รับส่งชาวบ้านเข้าออกชุมชนโคกพยอมและชุมชนบ้านหัวทางซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านจิตอาสาที่มีเรือแล้วก็อาสารับส่งชาวบ้านที่เดินทางเข้าออกไปหาอาหารมาประทังชีวิตนะครับแต่กลับมีบุคคลบางจำพวกฉวยโอกาสแอบแฝงนำเรือออกมาบริการรับส่ง เรียกเก็บเงินเที่ยวละ100 บาทก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมผู้ประสบเหตุนะครับขณะที่อำเภอละงูระดับน้ำยังสูงขึ้นโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจการค้าในเขตเทศบาลตำบลกำแพงน้ำเนี่ยยังคงท่วมสูงบางจุดเห็นบอกว่าสูงถึงคอเลยนะฮะการอพยพผู้ป่วยผู้สูงอายุยังคงอพยพออกจากบ้าน ไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางราชการจัดเตรียมเอาไว้ สำหรับสภาพโดยทั่วไปเนี่ยฝนก็ตกปล่อยๆนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆฝนตลอดเวลามีประชาชนได้รับผลกระทบบาดเจ็บ 14 คนสูญหาย 1 คนแล้วก็เสียชีวิต 2 รายนะครับ
มีข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะ องค์การมหาชนหรือว่าจิสด้าวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียมเฉินชี่พบน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มและชุมชนที่อยู่อาศัยประมาณ 54,840 ไร่ด้วยกัน พื้นที่ส่วนใหญ่มีน้ำลึกตั้งแต่ 1-2.5 เมตรขึ้นไปนะคะ เป็นน้ำในระดับที่อันตราย และส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็การสัญจรด้วยข้อมูลเชิงพื้นที่เหล่านี้มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากนะคะ ในการเร่งติดตามและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มและที่อยู่อาศัย ทั้งจังหวัดที่ระบุแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยจิสด้ามีการส่งต่อชุดข้อมูลดังกล่าว เพื่อที่จะวางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการประเมินผลกระทบในระยะต่อไปด้วย อย่างไรก็ตามการประเมินพื้นที่ความลึกและผลกระทบที่ได้รับนี้เป็นการวิเคราะห์โดยประมาณการจากข้อมูลดาวเทียม ซึ่งหน่วยภาคพื้นดินจำเป็นต้องมีการสำรวจ ยืนยันความถูกต้องในสภาพพื้นที่จริงต่อไป เพื่อให้ความช่วยเหลือในพื้นที่เป็นไปอย่างแม่นยำค่ะ